สวัสดีจ้า พูดอะไรดีอ่ะนะ คือเราไม่ได้เจอกันนานมากนะ ไม่ได้เจอนานมาก ตั้งแต่ผมเริ่มทำงานเนี่ยคือเข้าฝึกแล้วก็เริ่มทำงานเนี่ย ต้นเดือนกุมภาเนาะ ต้นเดือนกุมภาวิดีโอสุดท้ายเนี่ยก็คือวันที่4นะ น่าจะประมาณวันที่4กุมภาพันธ์ผมเข้าฝึก เข้าอบรมเนี่ยวันที่5กุมภาเนี่ยใช่ใช่จริงด้วยเนาะแล้วก็มันมีโพสต์หนึ่งช่วง30มีนาคมนะครับ เป็นโพสต์รูปภาพไม่ใช่วิดีโอ ซึ่งนานมากไม่ได้ทำวิดีโอเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกไปในโพสต์ก่อนหน้านี้นะ ผมย้ายที่อยู่ใหม่ได้งานทำแล้วนะหลายอย่างกำลังจะลงตัว คือผมคิดถึงมากๆแหละกับการทำเพจนะครับทำช่อง YouTube เนี่ยเกี่ยวกับการวิเคราะห์กราฟเนี่ยคือรายการนี้เนี่ยเป็นรายการคือเริ่มแรกอ่ะผมเริ่มทำช่อง YouTube ครั้งแรกทำเพจครั้งแรกคือวิเคราะห์กราฟ Bitcoin นะครับ และทุกครั้งที่ผมห่างหายไปนานผมก็จะคิดถึงเสมอ และช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากๆนะหลายๆอย่างกำลังดีขึ้นนะ เงินในพอร์ตก็บวกขึ้นเรื่อยๆนะ หลังจากที่เครียดมาหลายปีนะเครียดมาหลายปีเศร้ามาหลายปีก็อย่างที่เห็นแหละนะครับถ้าท่านใดได้ยังติดตามผมมาตลอดเรื่อยๆในหลายปีเนี่ยนะครับไม่ได้หายไปไหนเลยเนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาการผมมันไม่ค่อยปกติเนาะเอาพูดง่ายๆก็คือบ้านแตกนั่นแหละนะครับหลายๆอย่างก็ดิ่งดิ่งดิ่งเหวลงเรื่อยๆและตอนนี้ผ่านมาทำงานมากุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยนะครับผ่านมา4เดือนละชีวิตก็มีความสุขมากๆในการทำงานในการหาตังค์นะไม่รู้สึกเครียดหรืออะไรนะครับแล้วหลังจากนี้ผมคิดว่าหลายๆอย่างก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฟ้าหลังฝนอะไรประมาณนั้นนะครับฝนตกหนักๆโอ้โหมันตกเสร็จโอ้ก็สวยงามท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ชีวิตก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ได้อัปเดตกันนานมากๆและผมก็ไปเผลอลบนะเผลอกดลบผิดชาร์ตหายไปหมดเลยไอ้ที่ตีไว้เนี่ยเป็นเส้นเป็น vesting area อะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งไอ้ vesting area เนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้โซนเดิมก็น่าจะอยู่ประมาณ 32,000 เนาะ 32,000 ขึ้นไปเนี่ยนะครับจนถึง all time high เก่าก็คือโซนประมาณนี้ผมจะไม่ตีใหม่นะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่ง่าย มันใช้เวลามันไม่ใช่ไม่ง่ายหรอกมันใช้เวลาผมก็จะประมาณนี้ให้ดูคร่าวๆก่อน คือมันต้องใช้ในเรื่องของ Fibo อะไรต่างๆนะครับในการนับ swing high swing low เพื่อหาไอตัวของโซน vesting area ดังนั้นเนี่ยผมก็จะตีคร่าวๆอ้างอิงตามรูปภาพก่อนหน้าคือประมาณ 32,000 ก็คือผมย้ำบ่อยมากในปีที่แล้วใช่ไหมคือเข้าต่ำกว่า 20,000 ก็คือได้เปรียบ ดังนั้นเนี่ยพอมันเข้าสู่โซน vesting area ผมบอกว่าไม่โอเคละ ไม่น่าซื้อแล้วเพราะว่าอะไรเพราะถ้ามันไม่ไปอ่ะมันไม่ทะลุ high หรือมันทะลุ high ไป overlap แล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วมันลงมาเนี่ยนะครับ เข้าตรงเนี้ยมันจะซวยเอา นะครับมันจะซวยเอาถ้ารู้จัก stop profit หรืออะไรเงี้ยมีการบริหารจัดการที่ดีมันก็โอเคหน่อย แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราไปยื้อไว้แล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วมัน เกิดพังลงมาอันเนี้ยก็ชิบหายเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้โซนไหนไม่ปลอดภัย เราไม่เล่น นะโซนไหนไม่ปลอดภัยเราไม่เล่นก็ไปเข้าตัวอื่นไงเยอะแยะที่มันยังไม่ขึ้นนะครับ20,000ก็เราก็ซื้อกันไปแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะต่ำกว่า 20,000 นะครับ แต่ค่า DCA อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหานะเพราะ DCA มันแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะDCA ตามรอบ ช่วงแรกๆเนี่ยช่วงแรกเนี่ย ตั้งแต่เริ่มทำช่องมาเลยผมก็ DCA ตลอดทุกวันที่1วันที่16เห็นไหมหลังจากนั้นก็เกิดอะไรขึ้น แต่ทีนี้พอประสบการณ์มากขึ้นเป็นร่างใหม่กายร่าง มี level up ขึ้นเนี่ย จาก DCA ทุกเดือนหรือวันที่1กับ16เนี่ยเราก็เปลี่ยนใหม่แล้ว ความรู้มากขึ้นทักษะมากขึ้นประสบการณ์มากขึ้นเราไม่ต้องเอาทุกเดือนแล้ว เรา DCA เฉพาะจุดที่มันสำคัญสำคัญแบบเนี้ย นะครับซึ่งไอ้ตัว Big Bull เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย ต่ำกว่า 20,000 ก็คือโอเคแล้วตอนนี้เห็นปุ๊บ ซื้อกันไป นะครับ ปรับตัวขึ้นมาเห็น Big Bear ยังไม่เห็นเลยเห็นแดงๆแบบนี้ไหมยังไม่เห็นเลยนะเนี่ยยังไม่มีอะไรต้องกลัวนะครับสำหรับตัวของ BTC ในตอนนี้นะครับแต่ช่วงนี้อาจจะมีการ ลังเลหน่อยจะเอายังไงจะไปต่อเลยไหมหรือว่าจะพักตัวก่อน แต่แนวโน้มเนี่ยนะครับ ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเรามาอ้างอิงจากโพสต์วันที่30นะครับ30มีนาคมคือโพสต์ล่าสุดแล้วกันนะครับไม่ย้อนลึกกว่านี้เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ ช่วง30เนี่ยราคาอยู่ประมาณนี้เนาะประมาณ 70,300 นะครับผมมองว่าตอนนั้นเนี่ย มันมีโอกาส ที่มันจะพักตัวแต่ว่าก็ต้องมาลุ้นกันว่าพักตัวของเขาเนี่ยจะหลุด 67,794 หรือเปล่าผมก็พิมพ์อะไรเป๊ะขนาดนั้นเนาะเอา 68,000 มันก็ยังได้เลยหรือ 67,000 พูดง่ายๆผมบอกว่า เลือดหยดใหญ่ประมาณนี้ช่วงนั้น อ้างอิงจากภาพเนาะ ก็คือตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้เรามองว่ามันมีการ ในมุมมองของผมมองว่ามีโอกาสที่จะพักตัวแล้วมันจะหลุด ถ้ามันหลุดนะ ประมาณไหนนะ60794ประมาณนี้ประมาณนี้เส้นขาวตรงนี้ เส้นเหลืองแล้วกัน เนี่ยถ้ามันหลุดลงมาก็เท่ากับเลือดหยดใหญ่สรุปหลุดจ้าแต่ว่าก็ดันกลับจ้า <laughs> เลือดหยดใหญ่ผมไม่มาเนาะ แต่อย่างไรก็ตามตราบใดที่มันถ้ามันหลุดจริงๆเนี่ยเทรนด์มันก็ยังไม่พังคือในภาพรวมภาพใหญ่ของเขาเนี่ยคือเขายังไม่พังถ้ามันหลุดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีว่าเป็นยังไงซึ่ง มันหลุดแล้ว ก็คือตามนี้ยังไม่พังเนาะ คือยังไม่พังก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่แต่เทรนด์จะเป็นยังไงมันหลุดแล้วพอมันหลุดเราจะมาดูตรงนี้ไง ไอ้เทรนด์เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปต้องรอดูอีกทีก็คือมันหลุดแล้วเราก็จะมาดูโอเคนะ ตรงเนี้ยหลุดปุ๊บแล้วทีเนี้ยหลังจากนี้ล่ะหลังจากที่มันหลุดเนี่ยมันจะเอาไงต่อ นะครับ มันก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วจะเอายังไงต่อมันจะไปก็ไม่ไปเนี่ยนะครับมันจะ break high ไหม ตี all time high ก่อน ปึ๊บ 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 สีเขียวแล้วกันเนาะ สีเขียวเส้นปะเส้นจุดแล้วกันปุ๊บโอเค ถ้าเบรกสีเขียวได้โอเคเราก็มองว่าเราก็เฮกันนะน่าจะมันก็น่าจะไปต่ออะแต่ถ้าเกิดว่า มันไม่ไปล่ะ ผมจะมี previous low นะ ที่เฝ้าระวัง โอ้ยใหญ่ไป ตรงนี้ ขออนุญาตขยับเส้นเหลืองนะ56,500 56,500นะ ก็คือ ถ้ามันยังไม่เบรกอะ แล้วพักตัวตรงเนี้ยผมก็มองว่าเป็นโซนเป็นกรอบที่จะพักตัวแต่ทีเนี้ย มันอาจจะกว้างไปมันอาจจะโอเคเราได้กรอบแล้วเราจะดูกันแค่นี้เหรอไม่เราดูกันละเอียดมากมากกว่านี้ดีกว่าไหนๆมันก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ และตรงเนี้ยดูสิมันขึ้นมาปุ๊บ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 ดูเหมือนจะลง แต่ก็ไม่หลุดแท่งที่มัน เป็น bullish engulfing ขึ้นไปตรงนี้ไม่หลุด แล้วก็ดันขึ้นแต่ก็โดนตบลงมาอ้าว เฮ้ดูแท่งเทียมจะไหวปะเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับอันตรายนิดนึงเนาะดูเหมือนโอ้มันจะไปต่อไหมเนาะจะไปต่อไหมเนาะอีเรามันทิ้งลงมาแบบนี้ ซึ่ง ถ้าเป็นผมอะผมไม่รีบ short จนกว่าจะหลุด แต่ถือ short อ่ะมันก็ต้องควรเป็นระยะสั้นใช่ปะ เพราะว่าภาพรวมยังเป็นขาขึ้นไงมันยังไม่หลุดเส้นเหลือง รีบเข้ารีบออกอย่างนี้ได้ รีบเข้ารีบออกอย่างนี้ได้ ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านข้างบนเนี่ย ผมให้กรอบสีส้มนะ ถ้าตราบใดที่ราคายัง ไม่ทะลุสีส้มด้านบนเนี่ย แล้วมันลงมาเนี่ยนะ อันนี้อาจจะเล่นรอบในสั้นๆได้แต่ก็ต้องระวังเข้าเร็วออกให้เร็วถ้าสถานการณ์ไม่ดีต้องรีบ stop profit เพราะว่าภาพรวมยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับสำหรับตัวของ BC นะ แต่ว่าถ้ามันทะลุกลับขึ้นไปสีส้มเนี่ย17ตี 72,000 แล้วกันตี 72,000 อ่ะถ้าทะลุ 72,000 ได้ไอ้ตรงเนี้ยเส้นสีส้มข้างล่างก็ไม่ต้องไปดูมันแล้วปล่อยทิ้งไป นะครับ แค่นี้ อ่ะ BC จบเลยเท่านี้มีแค่นี้ภาพรวมขาขึ้นอยู่ เนาะถ้าถือมาตั้งแต่ข้างล่างก็ ชิวๆอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะมันจะไปมันไปต่อมากกว่านี้อยู่แล้วนู่นอย่างขี้หมูขี้หมาก็เป็นแสนอ่ะใช่ไหมที่เราคุยกันน่ะ อย่างขี้หมูขี้หมาก็แสนต้นๆอ่ะแสนนิดๆประมาณ120,000หรือเปล่า ดูฟิโบหน่อย เดี๋ยวนะ ดูฟิโบแป๊บหนึ่งปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยนี่ เกือบ 120,000ประมาณนี้อันนี้คือที่เป็นไปได้ไม่ได้กาวถ้ากาวเรานู่นเหยียบเกือบ 300,000 หรือ 280,000 หรือเปล่าที่เราดูกันไว้อะ ประมาณนั้น นะครับแต่ถ้าเข้าสูงกว่า resting area ที่เราได้มองกันไว้เนี่ยก็คือสูงกว่า 32,000 เนี่ย ถ้ามันพังอ่ะหลุดเส้นเหลืองอันเนี้ย ก็ต้องพิจารณาดีๆเนาะว่า ผมก็ตอบไม่ได้ว่าถ้ามันหลุดแล้ว สำหรับตอนนี้นะผมตอบยังไม่ได้ถ้ามันหลุดแล้วเนี่ย มันจะขึ้นต่อไหมหรือถ้ามันหลุด มันจะไม่ไปต่อแล้วอันเนี้ยผมก็ตอบไม่ได้ แต่ ในความคิดของผมอะถ้าผมเข้าโซนที่มัน อันตรายอะ คือหรือว่าโซนที่เรารอเราไม่ควรเข้าตรงเนี้ย ผมก็ไม่สบายใจใช่ไหม ถ้าสมมติมันหลุดลงมากำไรแทบไม่เหลือแล้ว กำไรแทบไม่เหลือแล้วแต่ว่ามันจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลงอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะดูเฉพาะกราฟที่มันเกิดขึ้นแล้วหน้างานปัจจุบันดังนั้นเนี่ยในอนาคตผมก็ตอบไม่ได้ดังนั้นก็ต้องรอดูทีหนึ่งแต่กราฟปัจจุบันที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับสำหรับตัวของ BC โอเค โชคดีในการทำกำไรนะจ๊ะสวัสดีจ้า